ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอไร้โมซาลาห์ดีกว่ากูรูชี้ลิเวอร์พูลเสียหายหนักขาดเจอเก้นคล็อปเมอร์สันอดีตมิดฟิลด์ทีมอาร์เซนอลแสดงมุมมองหลังเกมคาราบาวคัพนัดชิงชนะเลิศว่าเป็นข้อพิสูจน์ถึงความสำคัญของคล็อปที่มีต่อลิเวอร์พูลโดยเขาเชื่อว่าหากเป็นไปได้การปราศจากซาลาห์แทนที่จะเป็นผู้จัดการทีมชาวเมืองไส้กรอกจะส่งผลเสียต่อหงแดงน้อยกว่าหลายเท่า กูรูคนดังขยายความให้เห็นว่าคล็อปสามารถพาทีมคว้าแชมป์คาราบาวคัพได้โดยปราศจากนักเตะที่บาดเจ็บมากถึง10รายไม่ว่าจะเป็นซาร่า โดมินิกโซโบสไล อลิซอน เดียโกโชตา เคอร์ติส โจน ดาวิน นูนเยส เทรนต์ อเล็กซานเดอร์โน เจลมาติป เตียโก อาคันตารา และสเตฟาน บายเซติดแถมเชลซีได้เปรียบในเรื่องความสดด้วยที่ไม่มีเกมพรีเมียร์ลีกนัดกลางสัปดาห์ให้ลงสนามเหมือนเรดแมชชีนที่ต้องต่อกรกับลูตันทาวน์ ด้วยเหตุนี้เมอร์สันจึงชี้ชัดว่าคล็อปมีความสำคัญต่อลิเวอร์พูลอย่างยิ่งถึงขนาดที่สโมสรควรเสียซาร่ามากกว่าเขาด้วยซ้ำแม้ดาวยิงทีมชาติอียิปต์จะสอยตะข่ายให้ถิ่นแอนฟิลด์มากถึง205ประตูนับตั้งแต่ย้ายมาจากโรม่าในปี 2017 หากคุณคือลิเวอร์พูลคุณควรเสียซาร่ามากกว่าคล็อปเมอร์สันระบุเมื่อ 26 กุมภาพันธ์ อย่าเข้าใจผมผิดซาร่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในโลกเขาเยี่ยมที่สุดในตำแหน่งของเขาโดยไม่มีข้อโต้แย้งอย่างไรก็ดีคุณได้เห็นที่เวมบลีย์เมื่อวันอาทิตย์แล้วถึงความสำคัญของคล็อปที่มีต่อลิเวอร์พูลเขาเหนือมนุษย์ ผมอยู่ที่เวมบลีย์และผมบอกเอาไว้หลังสิ้นเสียงนกหวีดสุดท้ายว่ามันเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคล็อปเท่าที่เขาเคยได้รับในเกมฟุตบอลและจากนั้นเขาก็บอกแบบนี้ คุณไม่อาจทำอะไรอื่นได้นอกจากเคารพคล็อปเป็นอย่างสูงเขาไม่ใส่ใจถึงตัวเองเลยเขากังวลแต่กับสโมสรและทีมของเขามันประเมินค่าไม่ได้ที่ผู้จัดการทีมใส่ใจแต่เฉพาะสโมสร การส่งเด็กๆลงเล่นนัดชิงชนะเลิศที่เวมบลีย์กับเชลซีซึ่งมีนักเตะแชมป์โลกและมีนักเตะค่าตัวเกิน100ล้านปอนด์หลายรายเป็นสิ่งที่คล็อปทำและเขาเชื่อมั่นในตัวเด็กๆมันน่าทึ่งมาก ไม่มีผู้จัดการทีมคนไหนทำแบบนี้เขาไม่กังวลว่าจะชนะหรือเปล่าเขาเชื่อมั่นในตัวเด็กๆ อยู่เป็นตำนานเจอเก้นคล็อปมั่นใจวาตารุเอนโดเซ็นสัญญายาวลิเวอร์พูลเจอเก้นคล็อปผู้จัดการทีมชาวเยอรมันของลิเวอร์พูลเชื่อมั่นว่าวาตารุเอนโดกองกลางมากประสบการณ์จะขยายสัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัดอย่างแน่นอน ห้องเครื่องกัปตันทีมชาติญี่ปุ่นวัย 30 ปีเป็นตัวเลือกสำรองตอนที่หงแดงต้องการซื้อกองกลางตัวรับโดยสำหรับตัวเลือกแรกและ 2 ของทีมก็คือมอยเซสไกเซโดกับโรเมโอลาเวียซึ่งทั้งคู่ย้ายไปโกยเงินกับสิงโตน้ำเงินครามเชลซี ตอนนั้นลิเวอร์พูลได้ตัวเอนโดมาร่วมทัพด้วยเงินเพียงแค่ 16 ล้านปอนด์เท่านั้นโดยในตอนแรกนักเตะต้องพบกับความยากลำบากในการปรับตัวจนโดนวิจารณ์อย่างหนักแต่หลังจากนั้นไม่นานเขาก็กลายเป็นตัวหลักของทีมที่ขาดไม่ได้เลย เอนโดเป็นหนึ่งในแข้งคีย์แมนสำคัญที่เล่นจนครบ 120 นาที และช่วยประคองนักเตะดาวรุ่งในแผงมิดฟิลด์แมตช์ที่ชนะเชลซี 1-0 ในช่วงต่อเวลาพิเศษคว้าแชมป์คาราบาวครับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา คล็อปซึ่งเตรียมอำลาการทำหน้าที่กุนซือเดอะเรดหลังจบฤดูกาลนี้ให้คำนิยามเอนโดว่าเครื่องจักรและคาดว่านักเตะจะต่อสัญญาระยะยาวแน่นอน ผมเคยพูดไปแล้ว2ครั้งว่าเราโชคดีที่มีเอนโดร่วมทีมผมค่อนข้างแน่ใจว่าอีก3หรือ4ปีวาตารุจะเซ็นสัญญาระยะยาวเพื่ออยู่กับลิเวอร์พูล เขาอาจจะอายุ 30 หรือ 31 ปีในหนังสือเดินทางแต่คุณภาพของเขาไม่เป็นแบบนั้นเลยเขาเป็นเครื่องจักรฉลาดในเรื่องการเล่นฟุตบอลเป็นพิเศษการเล่นเกมรับสุดยอดมากๆแน่นอนนี่เป็นเรื่องที่ช่วยเราได้เยอะจริงๆกุนซือเลือดดอยส์ระบุ เป็นสัญญาณที่ดีก่อนหน้านี้หลังจบเกมนัดชิงชนะเลิศกับเชลซีนั้นเราจะเห็นว่าวาตารุเอนโดเป็นผู้เล่นอีกหนึ่งคนที่สวมใส่เครื่องป้องกันที่ขาของเขาหลังจากที่เดินออกจากสนามเวมบลีย์ไป แต่คลิปล่าสุดที่ทางสโมสรลิเวอร์พูลปล่อยออกมาที่เหล่าบรรดานักเตะเกือบทุกๆคนเดินทางมาที่ศูนย์ฝึก AXA Training Center เมื่อวานนี้นั่นเห็นได้ชัดเจนว่ามีจังหวะหนึ่งที่เราได้เห็นเอนโดนั้นไม่ได้สวมเครื่องป้องกันที่ขาของเขาแล้วและยังคงเดินได้ตามปกติอีกด้วย ซึ่งหลังจบเกมที่แล้วเมื่อนักข่าวเห็นสภาพของเอนโดเดินออกจากสนามเพื่อขึ้นรถบัสของสโมสรได้มีนักข่าวคนหนึ่งตะโกนถามเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของเขาที่เกิดขึ้นและเจ้าตัวก็ตอบกลับไปว่าดีร่างกายของเขาดีมากๆไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงและนั่นน่าจะเป็นอะไรที่พอจะเบาใจไปได้พอสมควรเมื่อเทียบกับภาพที่เห็นในตอนที่เขาออกจากสนามแข่งหลังมีเครื่องป้องกันที่ขาแบบนั้น เห็นแบบนี้เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะใจฟูขึ้นมาบ้างนะครับเพราะอย่างที่เห็นเลยตอนนี้เอนโดคือหนึ่งในหัวใจสำคัญของทีมไปแล้วขาดเขาไปไม่ได้จริงๆแต่ยังไงก็น่าจะไม่มีส่วนร่วมในเกม FA คัพกับเซาท์แฮมป์ตันแน่ๆและก็น่าจะต้องลุ้นเกมกับ Nottingham Forest ในวันเสาร์นี้อีกด้วย The Athletic Football รายงานว่าเจอร์เก้นคล็อปพร้อมทีมงานคุณภาพของเขานั้นทึ่งกับการพัฒนาที่ก้าวกระโดดของเจเดนแดนส์กองหน้าวัย 18 ปีในฤดูกาลนี้เป็นอย่างมากปัจจุบันตอนนี้แดนส์เป็นผู้ทำประตูสูงสุดของอะคาเดมี่โดยทำได้ 21 ประตูจนถึงตอนนี้ในฤดูกาลนี้และเขาเองก็อยู่ศูนย์ฝึกที่เคิร์กบีตั้งแต่อายุ 8 ขวบหลังจากมีคนเห็นเขากำลังเล่นฟุตซอลอยู่ในพื้นที่ละแวกนั้นก่อนหน้านี้แดนส์หายจากศูนย์ฝึกไปนานกว่าเป็นเวลาเกือบ 1 ปีเนื่องจากอาการปวดเข่าที่เกิดจากโรคของออสกูดสคัตเลอร์หลังจากเติบโตอย่างรวดเร็วจาก 5 ฟุต 2 เป็น 6 ฟุตแต่เขาพัฒนาได้อย่างน่าประทับใจตลอดฤดูกาลนี้และมีรูปร่างสมส่วนและสลัดอาการเจ็บนั้นออกไปได้ในที่สุดมีรายงานว่าเราอาจจะได้เห็นเจเดนแดนส์รวมไปถึงดาวรุ่งคนอื่นๆอีกมากในเกมต่อไปที่พบกับเซาท์แฮมป์ตันในวันพุธนี้ในศึก FA ครับนะครับ เลวิส ดิวจากเมลสปอร์ตรายงานว่าแน่นอนว่าคุณสามารถสร้างเรื่องราวฟุตบอลที่ไม่มีใครลืมอย่างแน่นอนได้หรือไม่ หากคุณพบเรื่องราวเดียวกันกับผู้เล่นจากอะคาเดมี่ที่ต้องเจอกับทีมระดับท็อปแบบนี้ และยังคงคว้าชัยชนะมาได้ในที่สุด บอกตามตรงผมไม่เคยได้ยินเรื่องแบบนี้มาก่อนเลย นี่น่าจะเป็นครึ่งแรกที่ผมเห็นด้วยตาของตัวเอง และรู้สึกถึงมันมากที่สุด เพราะพวกเขาคือนักเตะหรือลูกๆของผม ผมมั่นใจในตัวของพวกเขาทุกๆคน เด็กเหล่านี้พร้อมจะทำทุกอย่างในสนาม เพราะเขาเชื่อมั่นในสิ่งที่เราพยายามทำกันอยู่ในเวลานี้ พวกเขาไม่เคยสงสัยกับสิ่งที่ผมต้องการให้พวกเขาทำ มันเป็นอะไรที่น่าเหลือเชื่ออย่างมากเลยจริงๆ เจอเกนคล็อปพูดถึงดาวรุ่งของสโมสรลิเวอร์พูลและนักเตะจากศูนย์ฝึกอะคาเดมี่ของเขาที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างมาก ในเกมเอาชนะเชลซีและคว้าแชมป์คาราบาวคัพไปในที่สุด เพื่อความติดดิน เผยกฎเหล็กลิเวอร์พูลบังคับใช้กับแข้งอะคาเดมี่ผู้อำนวยการอะคาเดมี่ของลิเวอร์พูลออกโรงเผยสโมสรมีกฎเหล็กที่นำมาใช้กับนักเตะเยาวชน เพื่อบังคับให้ทุกคนติดดิน กระทั่งผงาดขึ้นมาสร้างชื่อกับทีมชุดใหญ่ได้อย่างที่เห็น ลิเวอร์พูลเริ่มนับหนึ่งคว้าแชมป์แรกจากจำนวน 4 แชมป์ที่สโมสรมีลุ้นในซีซั่นนี้ได้สำเร็จ จากการพิชิตเชลซี 1-0 ในเวลา 120 นาทีของนัดชิงชนะเลิศคาราบาวคัพที่สนามเวมบลีย์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยความสำเร็จของหงส์แดงในเกมนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่าสตาร์จากอะคาเดมี่มีส่วนร่วมเช่นกัน เนื่องจากสโมสรปราศจากคีย์แมนหลายรายที่บาดเจ็บ นอกจากคอนเนอร์แบรดลีย์ที่สร้างชื่อให้กับทีมชุดใหญ่ได้อย่างเต็มตัวแล้ว นับตั้งแต่ได้ลงบู๊แทนเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ในเกมดวลกับสิงห์บลู เจอเกนคล็อปกุนซือลิเวอร์พูลเปลี่ยนนักเตะดาวรุ่งลงเล่นเป็นตัวสำรองอีกหลายราย ทั้งบ๊อบบี้คลาร์ก เจมส์แมคคอนเนล เจเดนแดนส์และเจเรลควันซาซึ่งต่างก็ได้สัมผัสกับโทฟี่อย่างเต็มภาคภูมิ จากความสำเร็จดังกล่าวของสโมสรอเล็กซ์อิงเกิลโทผู้อำนวยการอะคาเดมี่ของหงส์แดงได้เผยกับเจมี่คาราเกอร์อดีตนักเตะค่ายแอนฟิลด์ผ่านเดอะเทเลกราฟถึงกฎเหล็กที่สโมสรนำมาใช้กับนักเตะเพื่อให้ทุกคนติดดินไม่ต่างอะไรกับกฎของโรงเรียนที่บังคับให้นักเตะยึดถือ มันเป็นเรื่องที่ safe ที่สุด ผมหงุดหงิดหากได้เห็นบนลานจอดรถที่เต็มไปด้วยเรนจ์โรเวอร์หากคนไหนขับรถพวกนี้มา มันจะต้องถูกนำไปจอดที่ประตูอื่น อิงเกิลโทเผย เรามีโครงสร้างที่อาจดูล้าหลังไปสักหน่อย เราบอกให้พวกเขายื่นโทรศัพท์มาให้เราในเวลา 8:30 น.และเราจะมอบคืนให้กับพวกเขาก่อนที่พวกเขาจะกลับบ้าน คุณเคยเป็นนักเตะซีเนียร์มาก่อน คุณรู้ว่ามันเป็นยังไงตอนที่นักเตะหนุ่มเข้ามาในห้องแต่งตัว คุณต้องการความเคารพ พร้อมกันนี้ผอ.อะคาเดมี่ของลิเวอร์พูลเสริมกฎเหล็กเพิ่มอีกว่า นักเตะเยาวชนจะได้ค่าแรงสูงที่สุดไม่เกินปีละ 50,000 ปอนด์เนื่องจากเป็นเพดานค่าแรงที่สโมสรกำหนดเอาไว้ให้กับทีมอะคาเดมี่ตลอดจนการกำหนดให้นักเตะสามารถขับรถยนต์บางยี่ห้อได้เท่านั้น จูดเบลลิงแฮมส่ง 3 คำคอมเมนต์สตาร์ลิเวอร์พูลหลังพาทีมผงาดคว้าแชมป์คาราบาวครับ จูดเบลลิงแฮมออกโรงมาคอมเมนต์ในอินสตาแกรมส่วนตัวของเฟอร์กิลฟานไดที่ลงภาพการฉลองแชมป์คาราบาวครับหลังลิเวอร์พูลเอาชนะเชลซีได้อย่างหวุดหวิด1-0 เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เฟอร์กิลฟานไดที่โขกลูกเตะมุมบอลพุ่งผ่านมือเปโตวิชเป็นประตูชัยให้หงแดงผงาดชูถ้วยคาราบาวครับมาครองได้อย่างยิ่งใหญ่พร้อมกับรับหน้าที่กัปตันทีมรับถ้วยแชมป์หลังจบเกมอีกทั้งเจ้าตัวยังได้รับรางวัล Man of the Match ในเกมนี้อีกด้วย หลังจบเกมเจ้าตัวได้ทำการโพสต์รูปการฉลองแชมป์ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวซึ่งก็มีหลายคนเข้ามาร่วมแสดงความยินดีโดยหนึ่งในนั้นคือจูดเบลลิงแฮมสตาร์ทีมชาติอังกฤษของเรอัลมาดริดได้โผล่เข้ามาคอมเมนต์สั้นๆว่า What a player หรือแปลเป็นไทยทำนองว่ายอดนักเตะนั่นเอง หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ